อ่า Happy Juice โอเค สวัสดีครับ ผม Kaizer เล่นในวันนี้ก็มีกับเกม Lost in Play Mobile แม่ก็ห่างหายจากเกมมือถือไปนานมากๆ <laughs> เพราะว่ามือถือกากเล่นไม่ได้นะ เกมนี้เป็นเกมที่ port จาก พี ซี มาลง Apple และ Android นะ เป็นเกมเกี่ยวกับสองพี่น้องที่จะไปผจญภัยในโลกที่แปลกประหลาดนะ เออ เนื้อเรื่องย่อเขาว่ามาอย่างนั้น ไม่รู้ว่าเกมจริงจะเป็นยังไงนะ <laughs> แต่หน้าเกมก็ดูแฟนตาซีแล้วนะ แถมภาพเกมก็น่ารักอีกด้วยนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ เออ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีภาษาไทยเว้ยบนเวอร์ชั่นมือถืออ่ะโคตรเจ๋งนะ <laughs> มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะอุ้ยมีหลายด่านด้วย เดี๋ยวเราเล่นวันละสามด่านแล้วกันนะ เพราะว่ามันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ประมาณห้า part นะ ไม่รู้ว่า chapter หนึ่งมันจะยาวหรือเปล่า เดี๋ยวไปลองดูแล้วกัน <laughs> บอกเลยว่าไม่เคยเล่นเลยนะฮะ Happy Joy Present ว้าวภาพเกมสวยมากนะ เออสำหรับมือถือนี่หายากนะเกมแบบนี้ ว้าวโลกแฟนตาซีใช่ไหมอ่า ดูดิ นะฮะ ผมชอบเกม port ก็แบบนี้แหละ เพราะว่ามันดีอยู่แล้วไง ใช่ อะไรเนี่ย ต้องกดเหรอ หรือว่าอะไรวะ อ๋อ ต้องกด ต้องกด อ่า อันนี้คือตัวเรานะ หัวแดงเชียอืม เป็นน้องหัวแดงนะ โอเคอ๋อ เข้าใจแล้ว เฮ้ย ถ้าเราจะเดินกลับจะเป็นอะไรไหมอ่ะ <laughs> อยากเดินกลับอ่ะ เออ ไม่อยากเดินไปอ่ะ โอเค โอเค ไปก็ได้ปะโถเอ้ย นี่นะ ตั้งค่า โอเค นี่นะ A game by โยยิงไมโครวิน โอเลนโรบิน <laughs> อลอนซิมอนนะฮะ อ่านผิดก็ขออภัย เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เราต้องจับไก่นี่ใช่ไหม อ่า ได้เลย เออเดี๋ยว <laughs> มันเป็น troll ใช่ไหมเฮ้ย ใช่ไหมมันคือ troll ใช่ไหม หรือเผ่าคนแคระก็ไม่รู้ เอ้ย ไหน รับโทรศัพท์สิ
Palopitica?
บาโลปิติกะ
Uh.
โอ้ย มัวทำอะไรอยู่ มาดิวะ
Slamagabo.
ก็ได้เลยค่ะ อันนี้ก็แปลมั่วๆ <laughs> ไม่รู้ว่าใช่จริงไหมอ่ะ อ๋อ เป็นโลกแฟนตาซีนี่เอง นี่ฮะ ขึ้นเครดิตกันยาวๆแม่เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> ลองเดินกลับไปดิ เฮ้ย เห็นอะไรไหมฮะ เหมือนว่าเราจะมีอีกตัวตนหนึ่งที่เป็นหมีหรือเปล่าวะ หรือว่ามันมีอะไรอยู่หลังกระจกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อะไรอ่ะอ้าว <laughs> เขียนหน้าด้วยนะ เป็นคนที่แบบสดใสร่าเริง ก็ก่อนอื่นก็ผมก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านนะ <laughs> ไม่ว่าปีก่อนเราจะทำอะไรไว้ ปีนี้เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะฮะ มา โอเค นั่นอะไรอ่ะ เราต้องหยิบแก้วกาแฟนะใช่ไหม กระโดด jumping jack อ๋อ เอ้ย เป็นเกม puzzle นี่เอง เข้าใจแล้วแม่มาเล่นบนมือถือนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> นะฮะรู้สึกสบายกว่าเล่นบนคอมอีก นี่ไง หยิบแก้วกาแฟนะฮะ คืออะไรอ่ะ เหมือนจะได้ achievement นะฮะ ขอดู achievement สิ ความสำเร็จ เออเอออ๋อ <laughs> อย่าไปกดเลยเดี๋ยวมันจะออกจากแอป โอเค ไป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 โอเค ผมขอเรียกว่าคนแคระแล้วกันนะ โอเค ชึบ ดอกไม้เนี่ยเหรอ อ๋อต้องให้ครบสามดอกใช่ไหม งั้นเราก็หยิบ เอา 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 ยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอเดินมาก่อนได้ไหม ชึบ ถ้ากดแต่ดอกเดิมอะ ก็ไม่ได้ เอ่อ เอ่อ <laughs> งงเป็นไก่ตาแตก เดี๋ยวนะ อ๋อ มันต้องกดตามลำดับใช่ไหม ขอคิดก่อน อ่า นี่ไงได้ละ เฮ้ย เหี้ย มันคืออะไรวะ คือสัตว์ประหลาดนะ ดอกไม้นี่คือตัวหลอกล่อ ผมว่าโลกนี้มัน dark กว่าที่เราคิดนะ แต่ตัวน้องแบบมันสดใสอะ <laughs> ผมว่าไม่ต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะฮะ นี่ก็ขึ้นเครดิตกันยาวๆนะ เป็น tutorial นะ ผมว่าของจริงมันต่อจากนี้ไหม อ่า ประตูวิเศษของโดเรมอน ขึ้นไปสิ
Kajuwaji kulukun.
อ๋อ ฉันไม่มีกุญแจอย่างนั้นเหรอ หยิบหาเอาแถวนี้ได้ไหม อ่า กระเป๋าเรา อ๋อ มีแก้วกาแฟนะฮะ โอเค Lost in Play หลงไปในการละเล่นหรือเปล่า <laughs> โอเค เออ เยี่ย ขนาดผีเสื้อยังเป็นอะไรเนี่ย fairy เหรอ <laughs> fairy ลุง โอเค ตึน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 แสดงว่าสามารถกลับมาได้นะ ถ้ามีกุญแจ ราชากบ มีเป็ดนักบินแล้วก็คนแคระเนี่ยนะ นี่เหรอเพื่อนเรา หวัดดี เฮ้ยหยิบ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 ได้ไหม อ๋อ เข้าใจแล้ว ต้องกดให้ถูกสินะ แหละ <laughs> นี่ไงกุญแจ ขอกุญแจหน่อย ต้องมีถ้วยสามอัน อ๋อ นี่ไง เอาไปเลยอีกหนึ่งอัน นี่ไง เอาไป นี่ไง ได้แล้วครบสามแล้ว ขอกุญแจหน่อย โห เออ ไหน นี่ไงกุญแจ ขอเลยละกันนะ อ้าวเฮ้ย อ้าว นี่ไง <laughs> บินมาหาเราเลย โอเคก็ได้ครบแล้ว เราต้องกลับไปเปิดไหม ไป ขอลองกลับไปเปิดประตูได้แล้ว เราสามารถคุยกับคนแคสได้ไหม หรือมีแค่นี้เลย มีแค่นี้นะฮะ โอเคก็วิ่งกลับไป ไป ขึ้นประตูโดเรมอนกันเลยนะฮะ อืม เอ่อ ต้องเปิดกระเป๋าก่อนใช่ไหม แล้วก็อย่างงี้ อ่า นี่ไง <laughs> บินไปเปิดให้เลยนะ โคตรสะดวกอะโลกเวทมนต์อะนะ ยังไงอะ อะ อะไรอะ โอ้ puzzle อีกแล้ว ยังไงวะเนี่ย อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ ต้องให้มันเป็นพระอาทิตย์สีแดงใช่ไหม หรือว่าสีน้ำเงินก็ไม่แน่ใจ ผมว่าสีแดงว่ะ นี่ไงได้แล้ว เฮ้ย easy ว่ะ puzzle มันยัง easy นะ เราเล่นเกม puzzle มาเยอะ ฮะ บัวรดน้ำดวงจันทร์ ขอหยิบหน่อย นะ <laughs> แค่นี้เหรอ That's it อ่ะก็หมดแล้ว ก็ไปดีกว่า อ่า อย่างนี้ต้องรดน้ำให้ทุกคนใช่ไหม เออเอออ่ะ <laughs> นี่เอาไปกิน นี่ไง
Kachukanaluk.
ดื่มไหม ชาพระจันทร์ใช่ไหม <laughs> ปลืมอ๋อ มันเป็นถ้วยแบบ ถ้วยผีเสื้อ เออ มันต้องการแบบน้ำใช่ไหม เดาเดา <laughs> นี่นะใช่ฮะ อยู่โลกแฟนตาซีแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ขอแค่สนุกเป็นพอ ดื่มเลย นี่ไง
Rutsenmik.
ชน หืม โอ้โห ลองลอย <laughs> ดื่มแล้วลองลอย พึมอ้าว สรุปทั้งหมดนี่เราแค่ฝันไป จบแล้วใช่ไหมเนี่ย chapter แรก อ่า Dreamer นะ โอเค เมื่อกี้แค่ฝันไป <laughs> นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงสินะ อะ ตื่นแล้ว อันนี้คือน่าจะเป็นพี่น้องของเรานะ หัวแดงกับหัวเหลือง เฮ้ย ฮะ อะไร หืมแสงอะไร ขอไปดูซิ นี่ไง โดดขึ้นตัวเลย โอ้ <laughs> เปิดม่านแล้วสว่างเลยว่ะ โอ้ย ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วสินะ อ่า ก่อนอื่นใส่เสื้อกันไหม อ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ใต้เตียงอ่ะ เห็นปะเนี่ย <laughs> เสื้อโคตรเหม็นเลย ไม่น่าไปดมเลย อะไรใต้เตียงอ่ะ อยากรู้อ่ะ หืม แมวหรือเปล่า หืม แมวหรือหมา เอ๊ะ ดูไม่ได้ด้วย ข้างบนนั่นนะ เอ๋ย ไม่ถึงอ่ะ อ่า ผมว่าต้องปลุกพี่น้องเราก่อนไหม วาย <laughs> มีอะไรเนี่ย รถบังคับด้วย ปลุกซิ ปลุกซิ เตือน <laughs> เช้าแล้วเอ้ย บ่ายสามแล้วเนี่ย เออ ตื่นมาถ่ายคลิปได้แล้ว อันนี้พูดถึงตัวเองหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย อู้ ทำไงอ่ะ ผมว่าต้องหาอะไรมาทำให้เขาตื่น นี่ล่ะ อ่า อย่างนี้นี่เอง แค่นี้แล้วก็ไปหยิบข้างบนได้ใช่ไหม ขึ้นสิ อ่ะ ก็ได้แล้ว มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย อู้ เหมือนจะเป็นไขควงนะ ไขควงเหรอ เอ๊ะ มันต้องใช้กับอะไรนะ อย่างชอบอ่ะ เกม puzzle เนี่ย <laughs> จริง ผมก็ชอบเลยเกม puzzle อ่า ไม่ได้ ยังหลับอยู่ ต้องหาอะไรมาอุดจมูกหรือเปล่า เฮ้ย นี่ไง นาฬิกาปลุก ใช้สิ ลองดูนะฮะ อืม
Hmm. Apukacha tic tac pakai.
อ๋อ ต้องมีฐาน ต้องมี อ่า เข้าใจแล้ว ผมว่าก่อนอื่นเราต้องจัดการนี่ก่อน มา ต้องจับให้ได้อะ นี่ไงจับได้แล้วโอเคได้มาหนึ่งชิ้น ขาดแค่อีกหนึ่งอันคือแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่เราจะเอาจากไหนนาะขอคิดก่อน เเดี๋ยวก่อน
Papuka tik tak pakana.
เห็นไหม ขาดแบตเตอรี่ฮะ ขอสังเกตแป๊บตรงไหนมีแบตเตอรี่ ไอ้นกเนี่ย <laughs> เออมันจะพอมีไหม ขอดูสิ มันดูเหมือนจะมีแบตเตอรี่นะ อ่า ก็ไม่ใช่ว่ะ อืมรถบังคับเนี่ย ดูน่าจะมีแบตเตอรี่ <laughs> ไม่มีเหรอเนี่ยไฟเนี่ย มีไหม เอ่ย เอ่ยอ่าอะไรเนี่ย <laughs> What อย่างนี้ก็ได้เหรออ๋อส่องไฟเห็นไหมมันเป็นแมวว่าแล้ว เออนี่ไม่ใช่โลกแฟนตาซีนะฮะมีอยู่แล้ว ว้าว หืม นั่นมัน robot ไหนดูสิ โอ้ ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว นี่มันถึงกับ ทำไฟไหม้ได้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวแล้วพ่อแม่ซื้ออะไรให้ลูกเนี่ยโอเคอย่างน้อยก็ได้แบตเตอรี่มาแล้วแค่นี้ก็ครบนะฮะ โอเค
Papuka tik tak pakana.
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว อ่ะต้องกดกระเป๋าก่อนเนาะ โอเค ใส่เข้าไป ยังไงกรึบกรึบอืม ไหนดูสิ ว้าวเฮ้ยเกมทำดีกว่าที่คิดว่ะ <laughs> สนุกสนุกโอเคก่อนนี้เราต้องแกะตรงนี้เนาะ โอเค มา แล้วก็ชืบ อ่า แล้วก็ใส่ถ่านเนาะ อ่าต้องใส่ให้ถูกด้านด้วย สลับสิ หมุนยังไงวะหมุนยังไง <laughs> อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้โอเค หมุนหน่อยปึ๊บแล้วก็ ชึบ อ่า โอ้โห แล้วก็ต้อง เปลี่ยนเฟืองใช่ไหม ว้าวนี่มันซับซ้อนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ลงมา อย่างนี้ก่อนโอ้ ยากใช้ได้เลยนะจริงๆมาชึบปึ๊บขึ้นขึ้นขึ้นอืม โอเค น่าจะเกือบได้ละเรียบร้อยโอเค <laughs> ยากใช้ได้ อ่าแล้วก็หมุนนะฮะกรึบกรึบ นี่ไงได้นาฬิกาปลุกไปปลุกพี่น้องแล้วแล้ว <laughs> ตื่นได้แล้วเฮ้ยบ่ายสามแล้ว <laughs> ลุกมากินข้าว โอเค อืมนี่ต้องเจอนาฬิกาปลุก เออกริ๊งกริ๊ง ปี <laughs> ในนาฬิกานี่ประมาณสิบโมงแล้วโอ้โหโยนทิ้งเลย โอ้ย
Cukup.
อืมตื่นได้แล้วเหรอ โห โอ้ทรงแบดจังเลยแหละพี่น้องเลยเนี่ยฮะเล่นเกมไม่สนอะไรทั้งนั้น อ๋อ อย่างนี้นี่เองครอบครัวเป็นแบบนี้สินะ อันนี้น่าจะเป็นพี่นะ ดูจากทรงแล้วปลุกน้องชาย นะฮะ ที่ไม่สนโลกสนแต่เกม เอ้า อะไรของเขา <laughs> ไปโรงเรียนแล้วเหรอ แล้วเราต้องยังไงเนี่ย ขอสำรวจบ้านหน่อยนะฮะ อ๋อ หรือว่าที่เราฝันก็คือมาจากหนังสือการ์ตูนเล่มนี้นะ เนี่ยเป็นเรื่องของราชากบนะฮะ ก็โดนปีศาจไล่ล่า แล้วก็พี่น้องมาช่วย แล้วก็โดนจัดการ ราชากบโดน มีกบตัวหนึ่ง รู้ว่ามีดาบศักดิ์สิทธิ์ อ่ะฮะ ดี ไอ วาย <laughs> สามารถเอากล่องมาทำเป็นปีศาจได้นะครับ จริงนะนึกถึงรายการสมัยก่อนเลยนะฮะ ที่มันจะมีแบบเนี้ย สอนทำของเล่น ดี ไอ วาย นะ เออ ตอนเด็กมันแบบอะไรอะไรก็ดีไปหมดเลย มา เออ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้กัน โอ้
Ooh.
อันนี้กระดาษวาดเขียนเล่นนะ เอาเก็บได้วะ แล้ว
Bakajunu bidiri.
ต้องมีกุญแจ อันนี้ล่ะ
Balovichika la kuku.
อันนี้ต้องมีเหมือนแบบลูกตุ้มนะ โอเค อันนี้ ยังไง จึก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  อ๋อ อันนี้ใช้อะไรไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้แฮะ puzzle ค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆนะ เราสามารถวาดเขียนเล่นได้ไหม อ๋อ นี่ไงนี่ไง ผมว่ามันต้องใช่ว่ะ เราจะต้องทำ ดี ไอ วาย นี้แน่นอน เพราะว่าเรา มีกระดาษวาดเขียนเล่นแล้ว ขาดแค่กล่อง แล้วก็กรรไกรนะ ลองไปดูที่ห้องนั้นสิ โอเค สวัสดี
Cosini nabai.
เล่นเกมอะไรหรอ
Mm. Oh.
อย่ามายุ่ง เล่นเกม อืม แล้วกระดิ่งอ่ะ เอาไว้ทำอะไร กลิ้งกลิ้ง หรือว่าเราต้องไล่แมวอ้วนนี่ออกไปก่อน <laughs> อ่า ได้กระดิ่งมานะ แล้วอันนี้ล่ะ อ่า ผ้าเปื้อนๆ ผ้าที่ยังไม่ได้ซัก มีกางเกงในด้วย เฮ้ย มีเป็ดแฮะ อ่า ว่าแต่จะเอาไปใช้อะไรได้ ขอดูอีกสิ อ่า มีลูกบอล น่าจะเอาไปล่อหมาหรือล่อแมวได้นะ บ้านนี้เลี้ยงสัตว์เยอะมากนะ โอเค อ่า แมวเนี่ย อ้าว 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 เดี๋ยวก่อนเถอะ เจอกระดิ่งหน่อยไหม นี่ไง กริ๊งกริ๊ง เอ้า ยังไม่ได้เหรอ งั้นแล้วถ้าเป็นลูกบอลนะ อ่า เอ้า ไม่ได้หมดเลย <laughs> ผมว่าลูกบอลน่าจะต้องให้หมาป่ะนะ ตาม logic อะ มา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  ลองดูแล้วกันนะ เอา
Hamichika mamanina.
หมาหลับ เอาไงดี ต้องกริ๊งกริ๊งมันก่อนไหม โอเค ลองดู กริ๊งกริ๊งกริ๊ง อืม ดูจะไม่ได้ผลเลย อ่ะกำลังฝันว่าไล่แกะนะฮะ <laughs> ดูดิ กริ๊งกริ๊ง เอ้า อ๋อ <laughs> มี puzzle ในโลกความฝันด้วยนะ คืออะไรอ่ะ ผมยังงงอยู่อ่ะ คืออะไรวะ ขอคิดแป๊บนะ ถูกต้องแบบ อ๋อ ต้องต้อนแกะเป็นมินิเกมต้อนแกะนะฮะ ผมพอเข้าใจแล้ว โอเค งั้นเราก็ ต้องต้อนตัวนี้ออกมาก่อน มา ลงมา เฮ้ย ไม่สิ ตัวนี้ก็ควรลงไปไหม <laughs> ขอ reset ได้ไหมอ่ะ มันไปหมดแล้วอ่ะ โอเค ตัวนี้มาตรงนี้ก่อน ตัวนี้ต้องมาตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะ ยังไงต่อดีวะ ขอผมคิดก่อนจะเอาตัวนี้มาตรงนี้ได้ยังไง อ่า ผมว่าดันมาอย่างนี้ก่อน เออ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง <laughs> อ่า ทีละตัว อ่า แล้วก็ ตัวเนี้ยลงไป อ่า โอเค โอเค ได้ละ ได้ละ ประมาณนี้แหละ <laughs> ประมาณนี้เราต้องมาดันตัวข้างบนก่อน เออ แล้วก็ คราวนี้เราก็ดันสบายเลย โอเค อุ้ย puzzle ยากใช้ได้นะ จริง คิดดู ถ้าเด็กแบบไม่รู้นี่ก็คือติดอยู่นานเลยนะ นี่ได้แล้วนะฮะ โอ้โห นี่ได้แล้วนะ ได้แล้วได้แล้ว นี่ไง โอ้ต้นแกะ อยากต้นแกะ <laughs> คราวนี้เราก็ต้องจัดการใช้ลูกบอล อ่า นี่ไง เอาไหมลูกบอล ไปเอาตรงนู้น อ๋อ มีชาร์จ มีชาร์จ โอเค ชาร์จไป เป็นไง เอ้ย อย่างแม่น <laughs> ไปเอามาเลย ไปไล่แมวให้เราเดี๋ยวนี้โอ้ย เอา เอาสวมหัวเลย พ่อแม่เราอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย เอ้ย โอ้โหย โอ้โห แอปโรหนักกว่าเดิม อืม ฮะ น้องน่ารักอะ <laughs> ไปนะฮะ นี่ไง จัดการแมวให้เราเดี๋ยวนี้ ว้าว ว้าย <laughs> อะไรอะ ไม่นะ นั่นไง นี่ขำกิ้งลิงกับแมว ไม่ใช่แมวกับหมา <laughs> นี่เราได้กล่องมาแล้ว เย่เย่ไปเอาเลยนะฮะ นี่ไง อ่ะ ได้กล่อง ขาดแค่กรรไกรนะ ตู้นี้มีหรือเปล่านะ ตู้นี้ไม่มีแฮะ เอ๊ะเราจะจัดการน้องเรายังไงดีเนี่ย นี่ไง จัดการมันดิ เออ ลาลาลา <laughs> อ๋อ เราต้องหลอกน้องนี่เอง เบื่อ เอ้า นี่ไง แต่ได้ลูกตุ้มว่ะ นี่ไง โอเค ลูกตุ้ม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ขอไปดูหมากับแมวได้ไหม ไม่ได้แล้วเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวต้องไปจัดการลูกตุ้มตรงนี้นะ อ่า
Malowechi kalakuku.
นี่ไง ได้มาแล้ว โอเค มันต้องกดกระเป๋าตลอดนะ ต้องอย่าลืม แล้วก็ลากมา เรียบร้อย ก็ติดเข้าไป อ่า แล้วคราวนี้เราต้องปรับเวลานะ เวลาเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ ต้องเวลาเที่ยงป่ะ เพราะว่าเวลาเที่ยงมันก็จะมีปุ๊บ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 อ่ะ ผมไม่แน่ใจนะ ลองปรับดูแล้วกัน อ๋อ ถ้าจำไม่ผิดต้องเที่ยงเท่าไหร่วะ ไม่รู้เวลา อ่าถ้าอย่างนั้นก็เที่ยง เที่ยง เที่ยงไม่ใช่ <laughs> ผมว่าเราต้องไปหาคำใบ้มาก่อนเว้ย อาจจะอยู่ในนี้หรือเปล่า ดี ไอ วาย ก็ไม่มีนะผมว่าต้องไปดูในห้องหน่อยแล้วกัน อืม ก็ไม่มีอะไรอะ เราสามารถขึ้นไปดูบนห้องได้ไหม ก็ไม่ได้นะ อ่าภาพครอบครัวนะ นี่สินะพ่อแม่เราโอ้พ่อผมเหลืองนะ โอเคเอ้ย นี่ไงทุกคนเห็นนาฬิกาไหม อ่าเวลาห้าโมง แล้วก็ชี้ไปตรงนั้นนะเลขเก้าแล้วก็เลขสิบสองโอเคเข้าใจละ โอเค มาเหมือนเวลาที่ผมถ่ายคลิปอยู่เลยนะ <laughs> จริงตื่นมาทีบ่ายสามปีใหม่ก็อย่างเงี้ยวันหยุดมันเยอะโอเคตรงนี้ถูกแล้วแล้วก็มาตรงนี้อืมชึบ ห้าโมงสิ อ่านี่ไง สำเร็จปึ๊บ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 อ่ากุญแจ ได้มาแล้วเย่ เฮ้ยแล้วก็เปิดกุญแจ อืมมากรึบ อ่า กรรไกร ถึงเวลา ดี ไอ วาย แล้วสินะ โอเค มา ดี ไอ วาย กันเลยดีกว่าทำยังไงนะ โอเค ว่าแต่เราทำได้เลยไหม ทำยังไงวะหรือว่าต้องจัดการน้องเลย <laughs> ทำตรงไหนอะ น่าจะต้องไปจัดการน้องเลยนะฮะดูจากทรงโอเคมา ถึงเวลา ดี ไอ วาย จัดการน้องมาทำกันกรึบกรึบแล้วน้องก็แบบเล่นเกมไม่สนหาเหี่ยวอะไรเลย <laughs> ไม่รู้เลยก็กำลังจะหลอกนี่เออเออก็เหมือนละมั้ง <laughs> ตื้อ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  โดนแน่ๆโดนจ้าเอ๋แน่ๆไปเลยสวัสดี โอ้ ว้า โดน นี่ไงยอมเล่นด้วยหรือยังนี่ ในที่สุดก็ยอมเล่นด้วยแล้วสินะ แหม ตื้อตื้อตื้อ เฮ้ยอะไรอ่ะ ฮะ ประตูกบ คืออะไรวะ หรือจะเป็นประตูที่เชื่อมกับอีกโลกหนึ่ง อาจจะเป็นไปได้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห ยังไงวะเนี่ยมันจะไปเชื่อมกันได้ยังไงไล่น้องให้ทันโอเค <laughs> เข้าใจแล้วเป็นมินิเกมไล่น้องให้ทันอ๋อถ้ากดตรงจุดก็จะ ทำให้ไล่น้องทัน เอ้ยกระโดดกระโดดมาดิ jumping <laughs> มาแล้วไอ้น้องเอ้ยโดนแน่ๆนี่ไงฮะโอ้โหเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ว้าโดนกินแน่ๆเอากลายร่างเป็นหมีตัวนี้ เฮ้ยเหมือนกับที่อยู่ในกระจกหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย หรือว่าเข้ามาในโลกอีกโลกหนึ่งแล้ว หรือว่าเป็นแค่จินตนาการ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่าง เรียบร้อย จบ chapter ที่สองแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเล่นอีกหนึ่ง chapter แล้วกัน โอเค <laughs> จากที่ผมออกไปดูเมื่อกี้ก็คือมันผ่านมาแล้วถึงสาม chapter แล้วนะ ก็เพราะฉะนั้นผมจะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะสำหรับเกม Lost in Play นะ ก็บอกเลยว่าเป็นเกมอินดี้ที่สนุกมากนะ เออ คือภาพแบบนี้มันเหมาะสมที่จะ port ลงมาบนมือถืออยู่แล้วนะ เออ เอาไปเล่นที่ไหนก็ได้บน iPad แบบจอเบิ่มๆนะแถมกดก็ง่ายด้วยนะ ก็เกมนี้ถ้าใครอยากเล่นก็ลองไปโหลดดูนะฮะใน Play Store นะ ก็ช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นเนาะที่แบบเจ็ดบาทแล้วแบบเล่นได้หลายๆเกมอะเออ มันเรียกว่าอะไรนะ Play Pass หรือเปล่า <laughs> เหมือนกับ Game Pass ไหนบน พี ซี นะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมาก็กด sub อยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกก็บอกมาเลยนะ ช่วงนี้กำลังเห่ออยากเล่นเกมมือถือลงช่อง ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บายทุกคน